สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่และการเดินทางไปหาดบางหลุดกันค่ะ อย่างแรกเลยถ้าเรามาทางตลาดบางม่วงเราต้องมายูเทิร์นหน้าซุปเปอร์ชิป หรือถ้ามาอีกทางเราสามารถเข้าน้ำเค็มได้เลย เส้นทางของเราจะเข้าไปทางน้ำเค็มแล้วขับตามเส้นทางได้เลยค่ะ ขับไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นทางขวาซอยแรกให้เลี้ยวเข้าแล้วขับตามเส้นทาง ถนนก็อาจจะไม่ค่อยอำนวย แต่เข้าไปไม่ผิดหวังแน่นอน ขับไปเรื่อยๆ ขณะขับไปเราก็เจอสัตว์หลายอย่างด้วยค่ะ นี่ไงเราเจอวัวแล้ว ไม่ๆ เรากลับมาเส้นทางของเรา หลังจากนั้นเลี้ยวขวา ขับไปตามเส้นทาง ขับไปเรื่อยๆ ทุกคนเห็นอะไรไหม หมา เราเห็นหมาค่ะทุกคน นอกเรื่องอีกแล้ว ไปอีกนิดก็จะถึงแล้วค่ะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน แต่ช่วงนี้หน้าฝนบวกกับคนไม่ค่อยรู้จักสถานที่นี้ เลยไม่ค่อยมีคน แต่ที่นี่จะติดกับหาดบางหม้อ เดินมานิดเดียวก็จะเป็นทางบางหลุด เรามาดูวิวกันค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ